สวัสดีค่ะ ชื่อบันนี่ไอซี่นะคะ
สวัสดีค่ะ โซเฟียแม็กซิม สายคลิปคุ้มสั่งค่ะ
น้องฟอร์ฟิล์มรัสเซซี่ขับ สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ร้านที่จะไปนั่งชิลๆประจำประจำก็จะเป็นชีบาร์ค่ะ เพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะนั่นเองนะคะ ถ้าเป็น hangout หนักๆเลยนี่ก็ต้องกระเถิบไปอีกนิดนึงเป็นทองหล่อซอยสิบนะคะ ก็อาจจะเป็น Dirty Bar หรือไม่ก็เป็นบีมนั่นเองค่ะบีมคลับนะคะ
เนื่องจากเฟียนะคะอยู่หาดใหญ่ค่ะ ก็มีสถานที่นะคะที่ chill out ปกติเฟียก็ไปแก๊สโซลีนค่ะ ตรงนี้นักศึกษาเยอะแซ่บมากนะคะ หรือว่าจะเป็น eighteen nineteen ค่ะ บรรยากาศดีดี แล้วก็อีกหนึ่งที่นะคะสำหรับ hang out บอกเลยว่ามันสุดๆเลยนะคะ ไปหาดใหญ่ปุ๊บต้องไปซาวค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะชมบรรยากาศทะเลทะเลนะคะ แนะนำไปที่สงขลากับโซกูดค่ะ
สถานที่ chill out ของฟิล์มเหรอคะ ก็ทิฟฟี่ ตรงนั้นก็เพลงเพราะดีชอบอาหารอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ hang out นะคะของฟิล์มก็จะเป็นพวกแบบเดโม
ไอซี่นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกมแก้วหรรษา
เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าโซเฟียจะจับฉลากได้ทำโทษเป็นอะไร
ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
Let's go.
โอเค เอาเป็นว่าอายก็ทำตามที่สัญญาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าคนต่อไปนะคะ กับการเล่นเกมแก้วหรรษาจะเป็นใคร
รอติดตามกันดูค่ะ บาย